ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MJ Channel นะครับ เป็นเกษตรมือใหม่ครับ มื้อนี้ก็มาทดลองติดแผงโซลาร์เซลล์250 วัตต์ 2 แผงนะครับ ใส่กับปั๊ม MTech ขนาด 2 นิ้ว กำลังไฟ 380 วัตต์ นี่ก็พามา ชม สวนเกษตร เพิ่งเริ่มก่อตั้งนะครับ ครบรอบ1 ปีพอดีครับ สำหรับการขุดคลอง แล้วก็อื่นผมจะปรับเป็นกล้องหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวหาก่อน ย้อนแสงมากมองไม่ชัดเลยครับ นี่ก็ทดสอบ แบบคร่าวๆครับว่าท่านได้ ติดตั้ง ตายตัว ระบบท่อสปริงเกอร์กับว่าท่านได้เสียบปลั๊กขึ้นเพื่อจะให้มันตั้งครับอันนี้คือแรงดันของน้ำมันแห้ง ตอนนี้ผมใส่ไปแล้ว 2 4 6 8 10ประมาณ15 14 หัวสปริงเกอร์ครับ เป็นท่อ2 นิ้วขึ้นมาจาก บ่อนะครับ บ่อน้ำ ขึ้นมา2 นิ้ว 1 ท่อน แล้วก็ มาต่อเป็นแยก ออกท่อน้อย แยกออกท่อน้อยตัวนี้ก็จะใส่ของงอตั้งขึ้นครับตัวนี้ ท่อน้อยตัวนี้ นี่ก็ ทดสอบแรงดัน ตอนนี้แรงดันน้ำเหลือนะครับสำหรับปั๊มตัวนี้ แรงดันน้ำเหลือๆเลยครับ ตัวนี้ผมปล่อยมันหัวออกเลย จะได้รู้ว่า สามารถใส่ได้อีกบ่เพราะว่าเมื่อกี้ผมเปิดแล้ว ท่อหลุด อยู่ในบ่อเดี๋ยวลงไปใส่ท่ออยู่ในบ่อนะครับ นี่ สปริงเกอร์ของเราครับ ตอนนี้ใส่มาแล้ว สามารถ ใส่เพิ่มได้อีกครับแรงดันน้ำยังสามารถ ส่งน้ำมาได้ครับ ตัวนี้เป็นแผงมือสองครับ คุ้มค่าครับ สำหรับมือใหม่ครับ งบหน่อย ทุนบ่หลายคือเขา ใส่แผงมือสองไปครับแต่ว่าตัวปั๊มนี่มือมึงครับมือหนึ่งจากบริษัท MTech เลยครับ ตัวนี้ปลายสายนี่ยังสามารถต่อแรงดันไปได้ครับถ้าผมปิดวาล์วตัวเนี้ยพอผมสิหลุดออกไปเลยครับเพราะแห้งดันน้ำมันแห้ง ผมก็เลยใส่วาล์วรีปลายท่อไว้ให้น้ำมัน ลดแรงดันครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างครับ อันนี้ระยะทาง ท่อ1 นิ้ว 1 นิ้วผมสร้างมา10 เซน1 นิ้ว10 เซนก็ตกอยู่400 เมตร400 เมตรก็ มีท่อ2 นิ้ว2 เซน ก็8 เมตร แล้วก็ท่อ 1/2 1 นิ้วครึ่ง อีกท่อนหนึ่งครับ ลดมาเพื่อจะมาลดใส่ 1 นิ้ว ก็รวมระยะทางแล้ว ประมาณ 50 เมตรได้ครับตอนนี้ 50 เมตร เมื่อเช้าผมลองวัดจากท้ายสวนมาฮอดตรงวาล์วแล้วครับ ถ้าเขาใส่ท่อขนาด 4 หุนนี่ประมาณ 20 เซน 20 เซนก็ตกอยู่ 4 2 8 800 เมตร 800 เมตรถ้ามารวมกับตัวนี้ครับ ตัวนี้ 50 เมตร ระยะทางสุดท้ายสวนก็ตกอยู่ 130 เมตรได้ครับ จากหน้าบ่อ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการทดลองแรงดันน้ำไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังรับชม ก็ขอ กำลังใจนะครับ จากได้มีกำลังใจทำคลิปเรื่อยๆให้ ท่านผู้ชมที่ติดตามช่อง MJ Channel เกษตรมือใหม่ ให้มีคลิปใหม่ๆเรื่อยๆ เพื่อพัฒนา การเว้ากันจาก็อาจจะสะดุด เพราะว่ามือใหม่นะครับใหม่เทิงเกษตรใหม่เทิง การถ่ายทำก็จะอาจจะบ่สมบูรณ์แบบก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ณจุดนี้นะครับ ก็ขอกำลังใจครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ เกษตรมือใหม่นะครับ สวัสดีครับ